สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกับพวกเรา sidekickerz อีกแล้วนะครับ โดยในวันนี้เนี่ยเราได้ของขวัญพิเศษมาจาก YouTube นะครับ โดยเราได้เข้าร่วมโปรแกรม Next Up ซึ่งเป็น สิบหก ช่อง YouTube ก็จะมีของขวัญที่ YouTube มาให้เรา เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างอ่าเปิดกล่องออกมาก็จะเป็นกระเป๋าเป้สีดำนะครับอ่าเอาปากกาไว้ก่อน ต่อมาก็จะเป็นอ่านี่ตาราง ตารางงานที่ดูเป๋าเป้นี่เป็น YouTube Next Up โอ้ลายนี่เท่ดูทะมึนงานได้เลยเท่มาก ต่อไปคืออะไรต่อไปนี่มาดูรู้สึกเป็นเป็นแฟลชไดรฟ์นะครับแฟลชไดรฟ์เป็นไม้สลักแฟลชไดรฟ์เป็นสลักว่า YouTube Next Up Next Up Next Up อ่ะนี่เปิดมาแฟลชไดรฟ์น่าจะมีขนาดประมาณ สิบหก จิกนะครับ ก็ก็ถือว่าโอเคใช้ในงานได้ว่าเราไปตัดต่อวิดีโอแล้วเราก็เซฟงานเอาไว้เพื่อจะส่งงาน โอเคสวยงามมีมีเป็นสายร้อยห้อยอ่ะต่อไปนี่หมวกหมวก YouTube Next Up นะครับ Next Up นะครับ ก็มีความเบาเป็นฟองน้ำสีขาวแล้วก็ลาย YouTube อะไรต่อไปเป็นสมุดนะครับ สมุดปากกาไว้เขียนเอาไว้จดงาน ที่เราได้เข้าร่วมจดงานต่างๆอ่ะเป็นสมุดสองเล่มต่อกันข้างด้านหนึ่งเป็น YouTube ด้านหนึ่งเป็น Google นะบริษัทเดียวกันนะครับมาก็ดูอ่ะวางปากกาวางจัดเจ็ดดูครับอ่าประมาณนี้นะครับ พบกับตอนใหม่ครับ สวัสดีครับ